เป็นไหมเนี่ย
เฮ้ยมันมีสามสี่วะ
เดี๋ยวใครขี้โกงเราประท้วงเลยนะ
สี่
ปล่อยตัวไปแล้วครับในการแข่งขันวิ่งผลัด แปดคูณยี่สิบ เมตรอนุบาลสามชายนะครับ ไม้ที่หนึ่งส่งให้กับไม้ที่สองไม้ที่สองรับแล้วงงครับจะไปดีไม่ไปดีครับสูสีกันมากในอนุบาลสามนะครับสูสีกันมากเลยนะครับ ยังสูสีกันอยู่นะครับ ไม้ที่สี่รับแล้วนะครับไม้ที่สี่รับแล้ววิ่งมาแล้วนะครับไม้ที่สี่รับแล้ววิ่งมาแล้วครับเริ่มมีชัดเจนนะครับในการนำแล้วครับเริ่มชัดเจนแล้วแต่ก็ยังบอกไม่ได้นะครับเพราะอาจจะมีการหยุดกันเกิดขึ้นได้นะครับ ส่งให้ไม้ที่หกไปแล้วครับไม้ที่หกส่งให้ไม้ที่เจ็ดครับ ไม้ที่เจ็ดรับไปแล้วครับส่งต่อไปให้ไม้ที่ไม้สุดท้ายนะครับไม้สุดท้ายว่าไง ไม้สุดท้ายชัดเจนนะครับสีเหลืองนำมานะครับสีเหลืองตามด้วยสีเขียว สีแดงสีน้ำเงินว่าไงครับสีแดงสีน้ำเงิน